หัวแก้วไห้เส้นมันบ่แนวอะไรเดี๋ยวของดีบ่ถึงเลขบ่นอน
ลูกตายแล้วท้า ซอยเด้อท้า
มีหยังก่อว่าจังไดก็ลูกเป็นหยังก่อ
ลูกตายแล้วเขา
มันหายเอ้
ตาย
ยก็ดีแท้
เอา
มาสร้างว่าเดี๋ยว
ว่าตั้งว่าละเขาเอ้ยเหตุจังใดละบัดนี้ก็เจ้าบ่เสียว่าลูกตายแล้ว
โอ้ย
คอยเอาสิ่งขาดพกไปตารางเล่าไปเปิดเบิ่งเอาโลดบ่มีเงินซื้อผ้าขาว
ไว้
ไปเปิดเบิ่งเอาโลดอยู่หันละโอ้ยบ่มีแรงสิเว้า
เจ้าบอกอีหยังก็เลยบอกไม่ไม่กันนะลูกเป็นหยังก็
ลูกเขาตายแล้วเขา
โอ้มันหายเออก็ใครเนี่ย เนื่องในวาระเด็กที่ขึ้นงวดใหม่
คน เป็นอย่างนั้นดีใจที่อย่างนั้น
เอา ก็ว่าหายกว่ากะทิไข่เนี่ยตันตะเนาะ
ลูกตาย
ขอไว้ใจให้ยอมจองสุขเสียนอย่าลืมนะสี่สี่เจ็ดนะแฟนๆไว้แก้มืองวดหน้าก็ยังมี มันหายไปดีตีเท่า
สี่สี่เจ็ดจะสู้หกแปดไหม เอาผ้าไปมาที่เขา
เอาจะได้ตัวนั้นตี
อืม
โอ้ยเท่าอันนี้
อืม
ลูกเขาตายตี
เออลูกตายแล้ว
เจ้าโอ้เล่นเนื้อหัวก่อยหายามากกว่าก็ไม่ค่อยแห้งเลยดิเจ้าจะโอ้ล้อเล็กกับข่อยแล้วข่อยเมียดิ
วาย เขาผมงอกสองสีสีเบ้าเด่นจะได้นั่งนอนตกตรงของตารางเล่าสินขาดขอคอยนอกลูก
เจ้าเป็นยังจะเอาสิ่งไปขอ
บ่มีเงินซื้อผ้าขาว เจ้าบ่ให้คอยจักบาท
เท่าขี้ตู้เจ้าขี้ยากเอ้ยอีหยังแต่ไม่แต่เนี่ยบ่มี
ไปหายาหอบเงินไปนั่งเดี๋ยวเงินใส่ไปซื้อผ้าขาว แต่สินขาดคนละ หนัง เป็นหยังละเขา
ให้
ให้ว่าลูกตายก็ได้ให้ยันที่ไม่ได้เสียเงินต่อไปบัดนี้
เฮ้ยปากที่พ่อนั่น
ให้มันหยัง
ฟังก็เห็นน้ำยังเขาจะร้อง เห็นน้ำพ่อใดกูยังกูเนี่ยเอาตัว
ว่าโอ้สั่งให้เป็นตัว อย่าเอ๊ะ
เอา คนไม่น้อยเขาบอกว่าจะให้ว่าเปลี่ยนท่าน
เอาขึ้นว่าลูกอะไรว่ามันก็ไหน
เมื่อนี้ ได้ยินเมียงห้องไห้ พอกะแลนเร็วไป ยัง บ่ทัน ใจได้เบื้องลงโลกไทยหน่อย มองเสียใจ เด้คอย บ่ มีของสิแก้ ตัง
ต้องมา ดี ทำทางม่านยาก
เอา ค่อยให้อีหลีเจ้าสิว่าข่อยต้องทาม่านยาจังเลยคนขี้ขี้ให้บ่ได้ทีเดียวนี้
เสียละคนแต่หลอตอแหลนี่
เห็นแต่ไม่ยีเซียนไม่ยีเมียนต้นเดียวลูกว่ายัง ตายถึงหน่อยบ้านลูกไปก็ที่พอมันกัน ลึกแม่งใส่ตาผู้ฟังนี่ละ โอ้ยก่อนคำน้อยมาตะกุลตะลี ลา โอพยากาบองบ่ทัน แก่ละตายก่อนละตายก่อน โอ้ยโอ้ว่าโอ้ต้องบีดอนก่อนคำโดยลูกลาสั่งมาฝากกันด้วนตาย เสียดายเสียนเสียดายกับปานนั้น ทองสงสาร กับปานกัน มนาเลยสิตายง่ายสิตายง่าย
สมน้ำหน้ามันเด้ บ่หักลูกหักเต้าตายซะ
โอ้คอยโศกอยู่เจ้าจะสมน้ำหนาคอยคักได้เท่านี้
หักให้
ให้คอยโศกในเฮี้ยนเดียวกันเจ้า คือเป็นจังสั้นเท่าคอยก็คิดว่าแต่ว่าไปดีๆนะเปลี่ยนเลย สภาพว่าคือเรียกก็เคลียร์แล้วล่ะปากบ่เห็นมองคน
คนกี่ทีเนาะ
โอ้ยคนมาเอาผิดคนละอันเมียก็ได้ให้บ่ได้ยังปล่อยยังด่าเขาอยู่ หอดใจวุ่นยากแต่น้ำไม่เงี้ยนี่ ไผ่ กะพากัน เว้า ว่าพอขี้ที แห่งของคำโดยผู้บ่มองนอดูค่ากะว่าเป็น คือนั้น นะนับแต่ บอนเจ้าเป็นไข่ซอว่าอยากมาได้ ใต้โพแกเลียน ล่มใส่เกียนเกียนแกนก้นขีดทางนั่งจอบกอดแต่เที่ยววิ่งแกเลียนหา เมฆเจ้าว่าแต่พอเมา ตีเตโพ บอกพาไปหาหมอ ห้ามแต่ยามันกับโอ เมฆเจ้าเอ่ยมามีแต่แนวสิเปียงแบ่ง อยากตายแต่น้ำเงินน้ำทองเห็นบ่ เอ่ยขึ้นมามิตรภาพไปเสียเงินเสียคำลูกเลยบ่ยัง
ย่างย้อนเจ้านะ
นี่ ยากขอเพียงไว้ถ้าเจ้า จึงบ่เอาเงินคำเจียได้ออกใส่ ใจ โอ้ยพ่อบ่อยู่เดียวได้เรียนหายาเลวันตามบ้านดอกในคา ให้กะว่าพ่อมาขีตานีบอก กะจำเป็น คำโอ้ยพวกปากเป็นโซ อกแล้วแต่มันสิจ้า เห็นคิดไปกะเกงสาวลูกยังเยา บ่น่าเลยสิตายอี คน โอ้ยคำโดยหยาดน้ำตาของมีนอนอาจดุดชนผู้ผู้พอน้ำตาย่อยสิบอด นะมาตะกุลดาลิโอ้ยเจ้าโบกนาอายุสั้นลูกของพ่อที่แสนดี มาตะกุลตาลิโอ้ยโพดพอเสียได้เจ้า บ่แม่นเสียตั้งแต่ข่อยดอกพญเสาเราก็เสียลูกชายคือกันละหกเดียวกันนะพญเขาเฮาเนาะ ตายเจ้าตายไป พอ สิไปส่งข่าว ตุกตุกวัน ก็ยัง มันพอสิไปส่งข่าวอยู่ปราสาทตุกตุกวัน โบกให้ลูกเดือดร้อนประกันเกียกันสิ่งใด ให้ลูกคอยอยู่ป่าไม้ ต้นไม้ใหญ่ ใบดกนาเด็กคำโด ถึงเวลาพอสิไปหาจงไปมากินข้าว อยากกินอย่างให้เจ้าเบา กับบิดาอยู่กลางปอ บอกขินบุตรายาอยากกินอย่างให้เจ้าเบา สิหาให้แม่นบ่ขินสิ้นแล้วละเด้อโลกนี้ลูกของพ่อคุณมานีกำแพงเอ้ยคนดีโพดโพ เสี ยอะไรเจ้า เดินคนท้องอย่างคน เส้น ลูกพ่อเอ้ยผู้หนึ่งตายผู้นั้นเป็นนับแต่มือสิไก่อัง พอให้ลูกเดินทางไปรอพ่ออยู่ป่าซาไปรอทางอยู่ห้องไทย เงินคำพอที่หาได้พอสิขอดใส่ถุงปุ๋ยไปนำให้เขาทำใส่ถุงใส่กระโหลงย่อให้ เขาจะเอาไปใส่สองคนพอกับลูกบ่ต้องกลัวทุกข์หอนสนุกใส่ใจกิน นายมนุษย์เด้ กินนายมนุษย์หูกินจะเบาว่านิพากัน อีกก็รุนนานวอนพอที่ไป ตามคน ลูกตนเด้อบุตตาลา ตายแล้วคอยอยู่ ตัวลูกเอ้ยเจ้ากูห่วงนอกแก้วหันตายแล้ว ให้อยู่ดี ลูกคำโอ้ เท้าลูกเขาตายแล้วให้จังไหนบานีเท้า
เอาลูกตายแล้วก็ย่างเจ้าสำหรับทั่วบันในเตา
เมาดีเลย
เอาจัง
จ่อปากดิ
เอาเอ้ยบัดนี้ลูกเขาก็ตายไปแล้วก็ก็เศร้าเจียดเศร้าขมถือว่าลูกชายของเฮาอยู่แล้วเฮาแค่นี้บัดนี้ข่อยมีสิแนวปรึกษาบัดนี้
อืม ปรึกษาแนวใด
เออผู้ตายไปก็ตายไปผู้ยั่งก็สิเล่นเลขไปเรื่อยๆ
ห่วย
ข่อยว่าลูกตายแล้วจังซี่นั่นให้เจ้าไปเอิ้นแม่ใหญ่คุ้มอนามัยน่ะมา
มีแง่นี่ให้ว่าเศร้าเป็นนั่น เจสา
กลัวเขาตอกแต่งยิบขันบักเบงซอยข่อยแม่ไปเพิ่นคุ้มเมษาคุณเออ
เอ้ย ส้มหมูเฒ่าเก่าไม่มุเมษาไม่บุญไม่ตู้ทนเหลียว ซุ่มเมกีมันนั่นเหลียวไม่ใคร หลายใหญ่เพิ่งเคยไปซุ่มมู เขาวัดเขาว่าดูเห็นย่างไก่หน้าไก่หลังนี่แหละที่เอิ้นมูนี่มัดติ
เออเอิ้นเพิ่นมา
เอิ้นมาหยัง
กลัวเขาตอกแตกยิบขันบักเบงซอยข่อยสนอกเผา
นิบ เอา ยังสิเฮ็ดแต่นั้นอันนี้อีกอยู่ที่เท่านี้
อ้าวก็เฮ็ดละงานศพทั้งที่ก็ต้องมีขันบักเบงกลัวเขาตกแตกเวลาไปวัดไปว่าแล้วก็จะว่าเนี่ยนกหนูปูปีกกินไป
เออ
ตั้งตัวเท่า
วาย เอ้ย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 
นกแก้วเจ้าสิได้กินน้ำเด้อ
พออยากกันแล้วนั่นน่ะเขาก็เบิ่งเงินตั้งว่าสองเงินกว่าย้อนนกบินหนี บินก็กระซื้ออีกบินนี้ก็กระซื้ออีกตัวนี้ทั้งหลายก็เก่า
เออ
สิบกว่าตัวมันบินล่องมาบุซื้อเมียนเบิดมูนะ บ้านนก ก็เฟื่อดาว่าสันอันเทา
เออ
ให้ขอถามเน่
ถามโลด
เจ้าสิเอาพี่เอาน้องมาจังสี่เพื่อสิกินเขาน้ำเฮาอยู่ติ
อ้าวก็ธรรมดาละพวกเรามากินบ้าน
สิเลี้ยงเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นก็มากินบ้านเจ้าภาพอย่าสร้างเว้าแต่เจ้าสิเพิ่นไปกินใส
เฮ็ดก็ยังเฮียนไม่เนียนอันแม่ลำดวนนี่
เฮ็ดจังซี่เดียวละเท่า
เว้ยไปรับไม่ได้
เอาไปสิรับบ่ได้
รับไม่ได้
อะไรไปเอิ้นไม่ออกก็บ่ไปย่านเพียงหมากไปพวกถ้าท่านไปเอิ้น
เอาสิซะ
เอาไหนซะ
คันเพิ่นสิมาเนี่ยก็สิบอกให้เจ้าไปเอื้อเป็นผู้เอื้อผู้ไปเอื้อเพิ่น
เออ
แต่ว่าเจ้าต้องเอาพวกข่อยเจ้าพวกข่อยไปบอกเพิ่นว่าสิเด้
ว่าจังไดเท่า
ซุ่มเมษาเมจีเมอะไรก็ตามสร้างเพิ่นสิมานี่
อืม
ผู้ใดอยากนำศาสตร์ไปหาศาสตร์มานำ
อืม
พยากนำเก้าอี้ก็หาเก้าอี้มานำพยากกินข้าวก็ห่อข้าวมานำพยากตรงพัดลมก็ยังแม่พรละห่อนไหลบอกเพิ่นเอาพัดลมมานำพยากเฮ็ดหยังเอามาพร้อมผู้ใดว่ามีงบนั่งเก้าอี้ไปนั่งอยู่ขี้หัวขุดหลุมเอาก็ได้ ย้อนขาอยู่หัน บ่ให้เจ้าภาพเสียเงิน แต่ว่าผู้ท่านเริ่มตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นไปกันทะลุห้าร้อยไว้เขาเหยียบเดินเหี้ยนเจ้ากล้าบอกบ่
โอ้โอ้ยให้ด่าผัวเสียๆอันอันอันเท่าหกแบบเลยดิ ให้ไปเว้ากูเว้าคนกระย่านมาเปียอาหารการกิน
ไหวอย่างนั้นเนาะ
ถ้าผู้ใดจะมาซอยงานให้บอกว่าพ่อใหญ่เอ้ยอาจจะไปซอยงานแต่กูก็เรียกให้ห่อเขาไปนั่งเด้อ
แล้วก็วางสั้นแล้วเนาะ
น้ำปูน้ำปลาผงโซ่หลอกโซ่รสใส่ถุงไปพร้อมเด้อไปว่าที่เขา
วางสั้นเดียว เออ
โอ้หลานขอสิกลับกรุงเทพเขาจะเบาน้ำเจ้าว่าน้ำหลานเนาะ
จงขึ้นในร้านนี่น่ะ
จุก
ใส่บริเซอร์เบอร์ โอ้ยลาเอ้ยแต่ตะกี้เห็นตะคนน้อยๆว่าตัวมือก็ยัง บักอื้อตกรถแต่เท้า
หลานมางานศพลูกมาจากคุณทะเลเนี่ยนะเอามาตั้งแต่เพิ่ม
เนาะอย่ามาพี่อย่ามาพี่เพื่อ อย่ามา เพื่อนให้เงินหามันจะโหจังอย่างไรฉันอุกออกไปตะไบเด้อ
เอออ่านมาลูกประมาณ เออใส่นี่จะเป็นแน่คนหรอก
ว้า ตั้งแต่หลานเขายุคหกจนว่าหลานเป็นเบา หกก็ใส่ดีกัน
โอ้จังไหนก็บ่ไปเอิ้นหรอกที่เขา
บอ
เอาจังซี่บัด
มันอยู่ไหน
พ่อใหญ่ก็บ่ไปเอิ้น
บอ
แม่ใหญ่ก็บ่ไปเอิ้นแม่นบ่ให้ไปม่อนพระที่วัดพระมาติกาบางสกุล
เออเดินทางปลอดภัยเด้อปลาเด้อ
ให้ลูกเอาสนอกเขาไปม่อนพระนะ
ดีไหม เป็นม่อนไผ่
ม่อนหลวงพ่อส้มหลวงพ่อปองหลวงพ่อพระมาติกาบางสกุลให้บุญลูกเข้าในเสาไป
บอ บอบอบอ
เอาไปนั่งบ่
หลวงพ่อส้มโตกรรมบ่ถือกับข่อย
เอา
ให้ก็เก่ง
ไป
กันมานั่งนี่สิบอกให้เด้อ
ว่าที่ไหน
น้ำก็ต้องหาถวาย โจกก็ต้องหาถวาย
เออ
อาสนะก็ต้องปูให้
อืม
อันนั้นอันนี้ก็หาให้ขันหาพระท่านก็ให้ฟืดให้ฟืดให้พระท่านให้หอดไก่ก็มี
โอ้
นี่นึงก็สิเป๊ปซี่มาโยม อันนั้นอันนี้มาโยม อย่าไปเอาพระต่อเอามากก็สิมาสวดกุศลธรรมากุศลธรรมาเงินทิพย์กูมาเงินหากูมาผ้าขาวกูมาสังขยากูมา ย่างบ่เร็ว ก็สิหอมองไปเผาก็สิเอาไปผ้าแดดผ้าเน่าหลวงพ่อเมื่อเฒ่าอายุแปดสิบกว่าสิเฒ่าเก้าสิบเร็วอย่าไปทรมานพระแดดที่คอทั้งเนื้อเจ้าก็ต้องบอกพี่น้องก็ต้องเออพระก็ต้องม่อน
มันบ่ทรมานดอกเขาเอ้ยการเอาพระสงฆ์องค์พระเจ้ามามาเตกาบังสกุลให้ลูกเฮาผู้ล่วงลับดับขันไปก็จะได้บุญได้กุศลบ่มีพระในประเทศไทยที่มาสวดเอาผ้าขาวกูมาเอาผ้าสบงกูมาเอาเอ็มร้อยมามันบ่มีดอก
ว่า แต่เราเห็นให้ยังบอกเพื่อจะกันน้อยไม่ต้องเอาเบิดแล้วเว้ย
โอ้ยข่อยมาอกมาอังที่เป็นไงอย่าไปเอื้อนไม่ไง
เจ้ายังง่ายไปเขาเอ้ยตายแล้วไปแล้วดอกก็จะเอาไปผู้เดียวนี่นะใช้สาบผู้ใส่
มันก็แล้วอยู่นั่นล่ะเอื้อนไม่ใหญ่ก็บ่เอื้อนเอื้อนบ่ใหญ่ก็บ่เอื้อนมนต์พระก็บ่มนต์โอ้
บ่ บ่
ยข่อยมาเหลืออกเหลือใจ
เมียอีกวัน
อกอีแป้นสิระเบิดแต่นอนมัน
มันเหลียเหลียเอาขึ้นใช้รถไฟ
เหลือหมกสิได้อ้อมที่มัน เอาจังซี่ซะ
ไม่อย่างมัน
ตามใจเจ้าโจกออกไปซะที่เผากี่ที
เออ
เงินมีหลายกระดอกตัวย่านแต่สีเสีย
บอก เอาเงินเนาะ
สิให้ลูกอ่อนน้อยนอนป่วยอยู่ในเงี้ยงกะย่านคนเห็นของยากนำแต่ของใส่
เอา
ยกออกไปก็ตามเจ้าตามใจเท่ากี่ที แล้วแต่เจ้าสิเห็นดีคอยนี่อิ่มกระดอกพ่อแล้วกินอิ่มแล้ว
เจ้าจะเวียงเสียงคือยังเก็บประชดคอยไหลสายไหล
ไปเจ้าไปฝังใส่กับไปฝังโลดฝังโคกใส่กับไปโลดนั่นสาดขาดทุกอันฝังทั้งพอทั้งลูกทั้งบุญเลิกอ่ะ
เออทั้งพอทั้งโลกนะก็เสียพวกสามไงผู้เดียวคนจังบ่ทองบ่เที่ยวคอยว่าเอาไปวัดนะฮะมันสิเสียค่าตลอนี่สง ไปละ มาตะกุลตะลีเอ๋ย ห้องให้ของเก้าว่าผลละมันล่มไปบู ล่มแล้วตี เอายังอยู่ตีเฮ้ยกันยังสั่นให้แน่ พ่อเตบอกเมียเรียกก็ได้อุ้มกอดอาวุธตราเสียลำเพงพันกายฮอดีก็เลยใหญ่เด้อเด้อ ตีหนึ่งตีสองยังค่อยไปคนจังบ่เห็น ไปยังก็ไม่คนที่ทวง เสียลำเพงพันไก่ฮอดีก็เลยใหญ่ไปวัดป่าซาเด็กๆกลางคืนยึดกองค้อนเผาโลกอนก็เลยบอกลงน้อยลานอนเฝ้าอยู่นี่เด้อมืออื่นเศร้าพอสิส่งงาน
เอาเป็นจังไดล่ะพี่น้องสมพ่อฟังได้หรือไม่พ่อไปไหวนั่นเพิ่นบ่ วัดสายยับวัดสายย่อพ่อให้ใจปราบปื้มค่อยนอนสู่ผู้เพิ่นดีตัวได้เด้อในใจเลย ในตอนนั้นผู้ฟังเอ้ยหันมาจากกุมารน้อยมัทธกุณฑลีได้เกิดใหม่ได้เป็นเทวบุตรอยู่บนสวรรค์ฟ้า เป็นเวลานานแล้วได้ตายไปจากพ่อแม่ เพิ่นสิหอบลงไปมาจากเป่าตอพอคิง โยมอย่าติงโยมอย่านิ่งเจ้าพ่อหลานสิได้กล่าวจากสำเนาเข้าท้องเรื่อง รอฟังเสียงเทพบุตรหนุ่มน้อยสีมาเจ้าจากปากเป่าตอพอคิงจังไดนั่นให้ฟังกันก่อนต่อไปกะโยมเอ้ย จังว่าฟ้าห้องลายทางหนองหานหนองคายกระใจเต้นโดดดึง ยินเสียงฟ้าห้องดึงอุดรกำเมื่อยกระใจดอกเม หรือมนุษย์สาโลกไทยผู้ยังไปกามมาคุณคงกามุนเวียนมาละส่วนส่วนดอกบนบัว สาในโลกากวงกมุนตามการกิเลสผู้วิเศษจังสิพ้นบ่วนเกี่ยวดอกเหี่ยวพัน ด้วยว่าทานผู้นั้นเพิ่นเอิ้นว่าอริยะโลกมุโทสนากิเลสตายให้แล้ว ให้ผู้ยังมีเปลวสนิมใจดอกเงินแปดเป็นต้องยากยุ่งยากดอกถือบังดอกต้องการ คือแล้วบัดนี้มัทธคุณทาลีน้อยได้เกิดไม่ได้เป็นเทวบุตรดอกอยู่บนสวรรค์ฟ้า เป็นเวลานานแล้วได้ตายไปจากพ่อแม่เพิ่นเสียวหลวงภายมาจากเอาต่อพ่อ ที่ โอ้ยตายไปแล้วบ่มีเศร้าแม่วิมันก็เล่านังบ่อึดอยากกินยังอาหารทิพย์ก็มากล้นขันนางฟ้าก็มากลาย ยามอยากขอหลวงไปสิไปเที่ยวทางไหนขึ้นนั่งยกยานบุญกระอุ่นใจไปแทน บ่มีแนวเครื่องหอนสนุกกินสนุกนอนบ่เดือดร้อนหอนหิง ฟังเสียงเพลงเก็บป่าละมุกทองดอกเสียง พ่อแม่เอ้ยอันบาปบุญว่า เป็นของแท้บ่เวลาบาปมีจริงบุญมีค่าดังพระโคพันสอนกัน ผลสินทานมีแท้พุทโธมีนาโทธัมโมมีนาโทขึ้นให้ดอกแท้ ผู้ทำบาปจะต้องแย่ลงมาบายลุงไทยถึงเขาไม่ดอกชีฟ้า เออการเยี่ยมใส่พระพุทธเจ้าหรือว่าทองคำสอนดอกแห่ มีผลดีแน่นอนเกิดพระจริงแท้ ขอแต่สาธุชนทานดอกเก้าเพื่อพุทธศาสตร์อย่าเสียประมาทมาให้ทำสร้างดอกส่วนบุญ ในเมื่อนี้ฝ่ายวัฏคุณธานีมีจิตใจเกษมสันเมืองวิมานประการควง หมู่พ่อดูแดนไทยชาวโลกานาทุเลสร้างให้เดือดร้อนปนดทางดอกแผ่นหินดอกแผ่นดอกพอ โอ้ยพี่พ่อ ยามลูกชายเจ็บไข้บ่หายามาใส่มาลูกชายตายไปเที่ยวส่งเขาที่ภาษาอยากเห็นหน้าเพิ่นเอิ้นหา ในมือนี้สมมติว่าเป็นมือไม้อรุณศรีวัฏคุณธานีสิไปลาขันพอทิ้งให้เลียง เลยแม่เป็นคือเขามาจากคุณธานีดอกคือเขา ลงไปหาพ่อเจ้า ขั้นตอนนั้น อยู่ ป่าดอนนั่นดอกนา สถาน ว่าไม่ไงเอ้ยพ่อใหญ่เศรษฐีอีพ่อก่อย ตั้งแต่มาตาคุณตายไปแล้ว ด้วยอานิสงส์กุศลผลบุญ ลำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยไปเกิดเป็นเทวดาอยู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ชั้นฟ้าไม่ใหญ่เอ้ยบาดนี้เลี้ยงญาติเห็นพอ มาส่งเขาลูกอยู่โลกอยู่โคกผีบักหลอกนี่สุมือสุมืออยู่ผีปราสาทนี่ เฮ็ดของฟ้อนไว้ แทนที่สิไปท่านให้เนี่ยผู้เหลืองอยู่วัดพุ่นน่ะเพิ่นว่าควรท่านยศหยาดน้ำให้ท่านผู้มีศีลอุทิศหายประสงค์ทรงกุศลไปให้ ยังสิมีผลใดผู้ตายไปก็อบอุ่นอำนาจแห่งผลบุญทำให้เกิดประโยชน์ลำกระทำถอนยาสุไล เล่ากับบ่ฟังผู้ใดเล่าเป็นคนถูลูถูเขาบ่ฟังคนคนใหญ่ๆเอ้ย แต่อีแม่ก็เถียงบ่สู้เราเสียงเรานั่นแหลมปิดเลย อีแม่ก็บ่ทอเราเราเป็นไห้อีหลีแต่แต่มีชีวิตอยู่นั่นน่ะเถียงกันจนว่าลูกตายจริงซื่อๆแทนที่สิพาไปหาหมอด้วยอานิสงส์ผลบุญใหญ่ๆเอ้ยบาดนี้ ไปเกิดเป็นเทวดาสีโลกว่าโปรดพอ อย่าปากเด้อแม่ใหญ่เด้อสิทำทาเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยอยากได้ของสูงสูงผู้อายุฟ้าได้แลให้พอฟัง ผู้ฟังเอ้ยพ่อว่าแล้วมาตะกุนกันคลีก็ได้เหาะโลกกรรมไพวนาแดนป่า ล่อบิดาเพิ่นสิมาทรงเขาเพื่อเตือนต้านกล่าวสอนก็มีนากาละข้างนั้น
บัดนี้ กลางแม่ขึ้นเอ้ยสั่งมนุษย์เอาให้ กลางเป็นเอ้ยกลางคืนเอ้ยสั่งมันเก่งง่ายง่ายก็ได้พอหลายกว้างก็ได้พอกว้าง นอนได้ ก็พอนอน อ่อนซ้อนเดียว ลูกใจลา มานี่ไก่จากพ่อ โอ้ยมานี่ไก่จากพ่อแม่บ่ทันเท่าบ่ทัน แก่ สามารถ